อ่ะพี่ย่าจ๋าหนังเรื่องที่สองแล้วที่ร่วมงานกับ GDH เป็นไงบ้าง
ดีใจมากๆค่ะ ก็เพิ่งได้ดูค่ะ ตอนเช้านี้ก็ แบบ รู้สึกว่าเป็นหนังที่ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะแบบ มันมีวิธีเล่าที่แปลกใหม่มากๆ แล้วก็ มันแบบเกินคาดมากๆที่แบบว่าย่าได้แบบตอนที่เล่นกับตอนที่เขาตัดต่อออกมาคือ like I'm so happy like ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อืม
มันครบดีอะแบบ
เหมือนพี่ย่าเองก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต๋อมานานแล้ว
ใช่ค่ะ ชอบมากๆแบบชอบความ heavy drama ของพี่เต๋อแบบค่อยๆเล่าของเขาแต่ว่าเรื่องนี้แอคชั่นค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าใครที่เป็นแฟนๆของพี่เต๋ออยู่แล้ว ก็จะได้เห็นแบบอีกมุมมองอีกวิธีเล่าของเขาเลย
พี่แจ๊ค เออ เมื่อกี้ได้ดูแล้ว หนังเรื่องนี้เป็นไงเห็นตัวเองในบนจอภาพยนตร์ไหมคิดว่าตัวเองจะเล่นออกมาได้เป็นแบบขนาดนี้ไหม
<laughs> ก็ หนูว่ารู้สึกว่ามันก็คือมันกลมกล่อมดีค่ะ partner ดีทุกคนแบบรู้สึกว่า cast ครั้งนี้ก็ลงตัวสุดๆแบบทุกคนแบบว่าช่วยกันในการถ่ายทำตลอดเวลา ก็ดีค่ะ real ดีค่ะอือฮึ
ปีนี้พี่ย่าเองมีผลงานหนังกี่เรื่อง
อะไรนะคะ
ปีนี้ผลงานหนังพี่ย่ามีกี่เรื่องปีนี้
มีเรื่องเดียวค่ะมีเรื่องนี้ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าแต่ข่าวปีนี้กลับมารับ ห่างหายจากงานละครอะไรไปนานมากเริ่มกลับมารับงานละครแล้ว
คือจริงๆก็รับมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่ามันแค่ยังไม่ออกแค่นั้นเอง ใช่ค่ะก็จริงๆเรื่องนี้จะเป็นผลงานเรื่องแรกที่ออกในแบบรอบหลายปีมากๆของญ่าค่ะ
อ่า เหมือนแฟนๆค่อนข้างคิดถึงพี่ย่าเรื่องการแสดงเพราะว่าไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
ใช่เพราะว่าเราเจอโควิดก็เลยแบบ ทุกอย่างที่ถ่ายทำมันยังไม่ได้ออกมาสักที
แสดงว่า
ก็รู้สึกดีใจว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ทุกคนได้ดูในหลายๆปีของญ่า
แต่ว่าปีนี้ก็คือน้องย่าจะมีงานแบบปังๆตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็ แน่นพอสมควรค่ะ
กี่เรื่อง
มีละครสองเรื่องนะคะมี Fast and Feel Love แล้วก็มีซีรีส์ของ Netflix ด้วย
ค่ะถามถึงลายกินนารีนิดนึงเห็นโพสต์ว่ามันจะได้ดูแล้วมันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่แบบ เราค่อนข้างนานพอสมควรค่ะแบบคนดูน่าจะรอกันนานแต่ว่าได้ดูกันแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ค่ะ
ปีนี้อีกเรื่องเหรอคะอีกเรื่อง
คือเธอค่ะของพี่แอนกับพี่โอค่ะ
อ๋อกับ พี่โอ
เออเป็นบทที่หนูรักมากตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆค่ะอือหือ
ค่ะเราคิดถึงแฟนๆไหมคะเพราะว่าแฟนๆคิดถึงเรา
คิดถึงค่ะแบบการออกงานแบบนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นไปเลยค่ะแบบทำตัวไม่ค่อยถูกแบบยืนแบบรู้เลยว่าขาดุกดิกตลอดเวลาดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
จะเป็นปีที่กลับมาทวงความฮอตคืน
<laughs> ก็ ย่าคิดว่าหลายๆคนจะได้มีโอกาสแบบว่าออกมาเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าคลายกันแล้ว
อืม
ค่ะ
อย่างเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่อีเวนต์เริ่มกลับมาแล้วเริ่มจะมีแบบเราได้ออกงานรู้สึกไง
ดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะก็ ไม่ได้เจอผู้คนนานแล้วอะแบบเหมือนเราเจอแต่แบบกลุ่มที่เป็น bubble ของเราตอนที่เราทำงานเลย ได้ออกมาเจอ คนเยอะๆเรารู้สึกว่าชีวิตมันแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ค่ะคือบทบาท
อย่างนี้งานอีเวนต์อะไรรุม
อันนี้ก่อนหนูก็ได้ค่ะ
อ่ะย่าอย่างนี้คืองานอีเวนต์รุมแน่นถึงแบบเมื่อไหร่แบบ
โอ้
เลย
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะก็ จริงๆย่า ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
อ่ะ
พี่ก็คือมีงานติดต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็จริงๆของย่าแน่นมากเลยค่ะเพราะว่าถ่ายละครอีกเรื่องแล้วใช่ค่ะก็มีหลายอย่างที่แบบ
อา อืม
ต้องทำ ค่ะ
อืมแต่ยังมีความกังวลอยู่ไหมย่าเวลามีคนติดต่อมาออกงานอิเวนต์อะไรมาเจอผู้คนเยอะๆเนี่ย
แสดงว่า
นิดหน่อยเพราะว่าหนูเป็นโควิดมาแล้วแล้วรู้ว่ามันไม่มันไม่ มันแบบมันค่อนข้างแบบเหนื่อยพอสมควร <chuckles>
ค่ะ หลายคนอยากดูบทบาทแบบการฉลองสองปีบอะค่ะมันจะมีแบบนี้บ้างไหมเออแบบ
มันจะกลับมาแบบรับแนวนี้บ้างไหม
นัวนัวเออแบบมีแปลกๆแบบนั้น แบบหอยขมอะไรมีไหมคะไม่
มีไหม
มี
แบบบทแซ่บๆอะไรเงี้ยอยากดู
แน่นอน
น่าจะต้องมีแน่เลย
มีไหมหรือว่าเขาห้ามบอก
เริ่มมีแบบจีบๆมาบ้างหรือยังแบบบทแนวนี้อะไร
เขายังห้ามบอกเราลูก
บทแนวนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
การส
คะ
ใช่การสลองสองปีคนดูคิดถึงอารมณ์นั้น
ลองสองปีบ อะไรเงี้ยโอ้
ไม่
ยังไม่ใช่แนวนั้น
ยังไม่ใช่แนวนั้นใช่ค่ะ
แต่เป็นแนวใหม่ๆที่ท้าทาย
แนวใหม่ๆใช่ค่ะเรื่องใหม่ก็กับพี่หมากค่ะ อือฮึก็
โอ้ย โสดอะ
หลายคนรออยู่ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งค่ะ
บอกแล้วคุณใส่มาก
กี่ปีแล้วนะคะกับพี่หมาก
น่าจะ5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทที่แปลกไปเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ทางพี่อาร์ตมาเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ <laughs> เดี๋ยว
ณเดชน์
ค่ะ
<chuckles>
เอาอาหมก
อ่ะพี่ก็ถามเรื่องนิดนึงหลังๆพี่ณเดชน์เขาลงรูปบ้านบ่อยมีโอกาสได้ไปดูบ้านพี่ณเดชน์ยังที่เขาสร้าง
อ๋อบ้านพี่เดชไปได้ไปดูแล้วค่ะใหญ่ดีค่ะ
อืม เออเป็นไงเรามีส่วนช่วยออกความคิดเห็นไหมว่าเอ้ยแนวไหน
No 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 แบบพี่ณเดชน์แบบเขาเป็นคนที่ลงรายละเอียดตัวเองเยอะอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็แบบทุกอย่างที่เขาอยากได้ก็จะอยู่ในบ้านหลังนั้นค่ะ
อืม
เสาเข็มก็ไปช่วยดูเรียบร้อย
<laughs>
ฝาก
No ไม่ได้ไป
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 ค่ะแล้วพี่เขามีชวนแบบว่ามาเที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ยบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ยมี
อ๋อบ้านเขาใหญ่เหรอคะ
ไม่บ้านที่สร้างที่บ้านที่สร้างที่กรุงเทพนี่แหละ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
อ๋อที่กรุงเทพ
เป็นไงบ้าง
อันนั้นเห็นแล้วแต่ว่าบ้านที่เขาใหญ่เขาน่าจะยังไม่ได้สร้างค่ะ
อืม
เขามีแบบแซวไหมว่านี่เรื่องของเรานะ
เออ เออ
ไม่
<laughs> เขามีส่วนไหมบอกว่าเอ้ย
เอาใหญ่ๆเราเล่นเราเล่น <chuckles>
<laughs> เขามีส่วนไหมว่าไอ้ห้องนี้แต่ทำไว้ให้ย่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบนั้นเลยใช่ค่ะ
ไม่เลย เวลาเขาจะตัดสินใจอะไรเขามาปรึกษาเราบ้างไหมว่าเฮ้ยสมควรเป็นแบบไหนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปรึกษาแค่ให้ดูเฉยๆ
เออคือเขาก็จะมาบอกเรา
เขาคิดอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
แล้วเราเตรียมของขวัญหรือเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรให้เขาบ้างไหมเป็นแบบประตูหรือที่ใหม่อะไรเงี้ย
เตรียมจะช่วยเขาตกแต่งบ้านบ้างไหม
โห ไม่ค่ะเพราะว่าแน่นมากแล้วเป็นผู้ชายที่ช้อปปิ้งเก่งมากๆค่ะ
เออ
เออ
สงกรานต์หนูไปไหนคะสงกรานต์
สงกรานต์กลับบ้านค่ะกลับนอร์เวย์
อ๋อเหรอกลับมายาวไหมคะนอร์เวย์
ก็ยาวอยู่ค่ะ
เหรออ๋อหนูไม่ได้กลับบ้านนานนานแล้ว
3 ปีแล้วค่ะ
เหรอคะแผนยังไงบ้างแบบตื่นเต้น
จะไปทำอะไรบ้างแม้แบบแผนกลับบ้านในรอบ3 ปี
ไม่ได้เจอแบบคนที่บ้านนานมากมากแล้วค่ะก็น่าจะใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งค่ะคือก่อนหน้านี้ย่าทำงานหนักมากแบบโหแบบ100 กว่าวัน200 กว่าวันติดกันโดยที่ไม่ได้พักเลยค่ะก็เลยแม่จัดไว้ให้เลยค่ะว่าเดี๋ยวได้ให้พักได้พักสมองนิดนึงค่ะอือฮึ
ที่นู่นอากาศเป็นแบบไหนคะตอนนี้มันฤดูอะไร
April ก็ แปรปรวนค่ะจะหนาวก็ไม่หนาวมากร้อนก็ ไม่ร้อนค่ะเย็นๆสบายๆชิลๆ
ย่าครับอย่างเรากังวลไหมเพราะว่าต่างประเทศเขาจะค่อนข้างแบบไม่ใส่หน้ากากหรือแบบอะไรเยอะเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยเรากังวลไหม
ก็ย่าระวังตัว ค่ะ แล้วก็ หนูเป็นมาแล้วอะ
เออเดี๋ยวภูมิสูงภูมิกำลังสูงสูงสูงภูมิสูง
อ๋อเอ็นดู
แต่ยาก็ต้องระวังนะติดแล้วติดซ้ำได้อีก
ค่ะ
มันเป็นได้อีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ระวังมากเลยยังงงอยู่เลยว่าติดได้ไง
เออ
แต่แล้วอย่างนี้พี่ณเดชน์จะไม่คิดถึงราคาไปนานเหลือเกิน
หรือว่ามีแผนไปด้วยกัน
<laughs>
ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้
มี plan อ้าว
อันนี้ถามแบบซื่อๆถามแบบซื่อ
เลิกลักแล้วเลิกอักแล้ว
ได้เลย
อ้าว
ไปด้วยกันแน่
ๆอ่า
เออมี plan ไปคือมี
ก็
plan ไปเที่ยวเลยใช่ไหมย่า
ไม่ต้องคิดถึงนานค่ะ
อ่า
ไม่ต้องคิดถึงนาน
อ่าฮะ
โอเค
ๆอ่า
โอเค
เออ
โอเค
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
โอเคญาญ่า
ขอบคุณค่ะ
ย่าไม่เขินหน่อย